นาได้นะคะที่จะได้รับผลจากการอุทิศส่วนกุศลเต็มๆคือปรทัตตุปชีวเปรตนะคะหรือในขณะที่สิ้นใหม่ๆเนี่ยจิตนั้นผูกไว้ว่าลูกหลานจะทำบุญสังฆทานไปให้จะมีการบวชให้ก็จดจำผ้าเหลืองจดจำสังฆทานตรงนั้น ในขณะตรงนั้นนะคะเมื่อสิ้นชีวิตเนี่ยแล้วตัวเนี่ยนึกถึงตรงนั้นถึงจะพ้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่า
ถ้าบังเอิญ
อืมนะคือไม่ได้ทำกันจริงจังนะคะถึงเวลาพอ สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นการเลี้ยงรุ่มชุมนุมญาติ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งสมาธิไม่ได้ตั้งใจทำบุญไม่ตั้งใจถวายสังฆทาน ญาติก็ไม่ได้
อืมอย่างนี้
คือจะได้วันนั้นวันเดียวนั่นเอง
นึกถึงว่าถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้เจ็บป่วยตายถ้าคนเจ็บป่วยอาจจะมีเวลานึกถึงในกุศลนั้นใช่ไหมคะอาจารย์แต่ถ้าประสบอุบัติเหตุล่ะคะก็หมดโอกาสที่จะนึกถึงเลยสิคะ
ใช่ค่ะ คือต้องไม่หลงตายไงคะคือในความเป็นปกติของเราประจำวันเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องมีมรณานุสติเพื่อไม่ใช่ว่านึกแต่เรื่องตายตายตายแล้วจิตห่อเหี่ยวเลยนะคะคำว่ามรณานุสติหมายความว่าให้ระลึกเสมอว่าเราต้องถึงแก่ความตายอาจจะ
ค่ะ
ปุบปับ มีเวลาหรือไม่มีเวลาก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นจะต้องให้จิตมีความเคยชินในความเป็นกุศลเช่นสมาธิมีศีลนึกถึงบุญกุศลที่ทำทำในสิ่งที่เป็นกุศลเสมอ แล้วก็ สร้างสติให้กับตัวเองนะว่ามีสมาธิเวลาจะโกรธถ้าเราโกรธนะนะเดี๋ยวเดินไปตกบันไดไปทำไงเดี๋ยวลงนรก
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะโกรธน้อยลง จะทำร้ายสัตว์ทรมานสัตว์เราก็ไม่อยากทำเดี๋ยวเกิดพอทำเสร็จเดินออกมาเราตายตกบันไดตายทำไง
ค่ะ
คือจิตมีสติให้อยู่ตั้งมั่นอยู่ในศีลอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไม่หลงตาย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไปเจออุบัติเหตุเจออะไรแต่จิตที่เราตั้งเอาไว้ก่อนแล้วไว้ดีแล้วชอบแล้วจะนำไปสู่ในที่ดีเรียกว่าสุคติ
อืมค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะที่อาจารย์บอกว่าคนที่ตกนรกเนี่ยเหมือนกับลูกหลานทำบุญไปให้อะก็ก็จะไม่ได้ทำให้นึกถึงว่าถ้าเกิดมีญาติของเราหรือคนที่เรารักต้องไปอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยมีวิธีไหนหรือทำยังไงได้บ้างไหมที่จะได้รับในส่วนบุญกุศลและความทุกข์ทรมานนั้นลดน้อยลงไปอะค่ะอาจารย์
บวช
อืม
นะคะคือถ้าถ้าบวชแล้วเนี่ยมีโอกาสนะคะยิ่งบวชแล้วนะหรือทำจิตให้สิ้นอาสวะ อันนี้กุศลนะถึงพ่อถึงแม่ถึงชั้นไหนก็ได้รับนะคะ
อ๋อ ค่ะ อาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่าบวชวิธีเดียวใช่ไหมคะที่จะช่วยพ่อแม่ที่ไปอยู่นรกขุมไหนก็ได้ทีนี้ถ้าสมมติว่าบังเอิญมีแต่ลูกสาวแล้วเราไปให้คนอื่นมาบวชแทนหรือไปจ้างมาบวชอย่างเงี้ย ได้ไหมคะเพราะว่าไม่ใช่เลือดเนื้อของตัวเอง
คือ คือจ้างบวชคงไม่ได้อะนะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นลูกสาวเนี่ยคือเราเป็นเจ้าภาพในการบวชแต่ไม่ใช่จ้างบวชนะคะหนึ่งนะคะอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
เราจะต้องปฏิบัติเองนะปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆ
ค่ะ
นะในการที่จะให้เข้าถึงแบบสิ้นอาสวะนะคะคำนี้ คือมันไม่ใช่ของง่ายแล้วข้อสำคัญเนี่ยคนทั่วไปจะไม่ทราบไงคะว่าพ่อแม่เราอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยไอ้การที่จะปฏิบัติจริงๆจังเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงสอนอยู่แล้ว คือสามารถที่จะช่วยตัวเองและช่วยบุพการีได้
ค่ะ
นะคือทุกคนทำไปได้เลยแต่ต้องปฏิบัติจริงจัง
อืม ค่ะ
และบางทีเราปฏิบัติแล้ว สามวันดีสี่วันร้ายอะไรเงี้ยนะคะมันก็ไม่มีผลอะไรอะค่ะ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆที่จะแก้ด้วยวิธีนั้นเพราะว่าในการปฏิบัติอย่างที่พูดเนี่ยคุณโยฟังให้ดีนะสิ้นอาสวะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ใช่แค่แค่ปฏิบัติทำบุญ
ประเดี๋ยวประดาว
รักษาศีลอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ
ยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ยากอย่างนี้นะคะอาจารย์ จะมีสักวันไหมคะที่ เอ่อ นรกจะไม่มีหรือว่าสวรรค์จะไม่มีอาจจะกลับมาเป็น เป็นกลางอย่างเงี้ยค่ะ
คงไม่มีมั้งค่ะคือการที่ถือกำเนิดมาแล้วเนี่ยอยู่ในโลกธรรมแปดหมดนะแล้วก็มีเราเกิดมาได้เพราะคำว่าตัณหา นะคะและตัวตัณหานี่แหละก็นำไปสู่ความยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
และตัวยึดมั่นถือมั่นก็นำไปสู่ปัญหา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นคือเราอยากได้เราอิจฉาเราอย่างนู้นเราอาจจะผิดศีลได้ทุกอย่างเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ในโลกธรรมดังนั้นพระองค์ทรงรู้อยู่ก่อนแล้วจึงสอนให้พิเนศกรมคือเดินออกตามพระองค์ท่านไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะคะพอดีนึกได้นะคะที่บอกว่าช่วยพ่อแม่ด้วยจากการบวชพระโมคคัลลานะ ทำไมถึงมีประเพณีทิ้งกระจาด
ค่ะ
นะคะเพราะว่าแม่ของพระโมคคัลลานะเนี่ยก็ยังไม่พ้นแต่ไม่ต้องลงถึงลึก นะคะคือคือในนรกอันนั้นเนี่ยไม่ต้องลงลึกสามารถที่จะมารับกุศลคำว่าประเพณีทิ้งกระจาดเนี่ยเหมือนกับอุทิศส่วนกุศลให้กับปรทัตตุปชีวเปรต
อืม ค่ะ
แสดงว่าพระแม่ของพระโมคคัลลานะเนี่ยได้อานิสงส์ของลูกเนี่ยขึ้นมาเป็นเปรต แล้วก็รับมันได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยขนาดพระโมคคัลลานะพระอัครสาวกอ่ะถ้าหากว่าตกนรกจริงๆนะคะหรือว่าละเมิดหรือทำร้ายสมณชีพราหมณ์ก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะคือไม่คือรับกุศลได้แล้วก็อาจจะยกขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ไม่พ้นเลยเนี่ยคงจะยาก
อืม ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนรกภูมิอย่างมากเลยค่ะ ต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ท่านผู้ชมคะ การนำเสนอเรื่องราวของนรกภูมินั้น ไม่ได้ให้เพื่อต้องไปติดไปข้องอยู่ในเรื่องนี้นะคะ เพียงแค่เราถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ก็สามารถปิดประตูอบายภูมิได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้รายการโบราณท่านว่าหมดเวลาลงแล้ว ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ